สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 27 แล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนการทำแอดมินดูตารางงานแจ้งซ่อมของช่างนั่นเองนะครับผม โอเคครับ เราเข้ามาระบบของเรานะครับ ในส่วนของฝั่งผู้ดูแลระบบแอดมินนะครับพอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะมีปุ่มให้เลือกช่างนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับ ตารางงานนะครับ ตรงนี้ โอเค เราจะคลิก ตอนนี้ยังคลิกไม่ได้นะครับว่า โอเคครับ ไปที่งานของเรานะครับrepair_v1 นะครับผม โอเคครับ เราไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า admin นะครับ ตรงนี้ โอเค จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ admin แล้วก็เราไปไฟล์ที่ชื่อว่าcase list นะครับ case_list นะครับ โอเค ขออภัยครับไฟล์ที่ชื่อว่า case_give work นะครับ ตรงนี้นะจะเห็นคำว่าตารางงานนะครับ ตรงนี้ที่มี a href นะครับ ตรงนี้ที่เป็น sharp อยู่ที่เรายังไม่ได้ลิงก์ไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ไปที่หน้า index นะครับผม แล้วก็ทำ include ไฟล์ที่เป็นตารางงานของช่างมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ทุกคนพิมพ์ตามผมเลยนะครับผม a href ไปที่ index นะครับ .php นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เครื่องหมายคำถามนะครับเราจะส่งอะไรไปบ้างนะครับ เราจะส่งไปแค่ text id นะครับ ก็คือเราก๊อปมาจากด้านล่างนะครับ เราจะเห็นด้านล่างเท่ากับ text id เท่ากับ echo user id นะครับ จนถึงปิด php นะครับ ตรงนี้เราจะเอามาแค่นี้ เราจะไม่ได้เอาเคสมาด้วยนะครับ ไม่ได้เอาเคส id มาด้วย แล้วก็ทำเครื่องหมาย and ให้มันนะครับ และ act นะครับ เท่ากับ worker นะครับผม โอเค act เท่ากับ worker อย่างนี้นะครับ ให้อยู่ใน double quote นะครับ กด save นะครับผม แล้วก็ไปที่ไฟล์ index นะครับ ไฟล์ index นะครับ ตรงนี้จะเห็นคำว่า else if นะครับ act เท่ากับ edit ให้ทุกคนเปลี่ยนข้างใน edit เป็นคำว่า worker นะครับ act เท่ากับ worker include ด้วยตรงนี้เราจะสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า case นะครับ case_worker นะครับ underscore list นะครับหน้าแสดงตารางงานของช่างนั่นเองนะครับ dot ด้วย php นะครับ โอเค กด save นะครับ แล้วเราก็จะไปสร้างไฟล์ตรงนี้นะครับ กด new file ขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อว่าโอเค ที่เราไปก๊อปเมื่อกี้นะครับ เป็นคำว่า case_worker_list นะครับ .php ตรงนี้แล้วก็กด save ไปนะครับพอได้ไฟล์นี้มานะครับ เราจะออกแบบยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับไปที่Google นะครับ เราจะไปใช้ตัวของ admin LTE 3 นะครับ อันนี้ของต่างประเทศเขาแจกให้พัฒนาฟรีนะครับผม โอเคโอเคนะครับ admin LTE 3 นะครับ ตรงนี้ให้พิมพ์ใน Google ได้เลยครับผม แล้วผมจะพาวิธีการแกะโค้ดเขาเอามาใช้นะครับ โอเคครับ ในหน้าตาแบบนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นเมนูที่ชื่อว่า เพจนะครับ ตรงนี้คำว่า Project Detail นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนไปคลิกที่เมนูนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ผมจะเอามาแค่บล็อกด้านบนนะครับผม ให้ทุกคนนะครับคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าตรวจสอบนะครับ โอเค พอได้มาแบบนี้ให้คลิกขวาอีกทีหนึ่งที่ตรงบล็อกของมันนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ เราจะไปอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะเห็นเราจะเอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้นะครับ มันจะ โอเค ด้านบนเราจะมาทั้งหมดนะครับ ทั้ง row นะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ คลิกแบบนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ edit as html นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ก๊อปมาทั้งหมด Ctrl A นะครับ หรือว่า Command A นะครับ ถ้าใครใช้ Mac แล้วก็กด C นะครับ Copy มานะครับ แล้วก็มาวางไว้ที่ไฟล์ที่เราได้สร้างไว้นะครับ case worker list นะครับ พอสร้างแบบนี้นะครับ แล้วกด save นะครับ แล้วก็จัดโค้ดนะครับ ตรงนี้ beautiful html นะครับ แล้วแต่คนจะจัดโค้ดนะครับ เพราะว่าบางคนใช้ VS Code บางคนใช้ Sublime Text แล้วแต่ใครจะถนัดนะครับผม โอเค กด save นะครับ แล้วก็ไปที่โปรเจกต์ของเราแล้วกด refresh นะครับผม เราจะคลิกคำว่าตารางงานนะครับ ผมคลิกตารางงานนายสมชายนะครับ พอคลิกแบบนี้นะครับ จะเห็นคำว่า text id นะครับ เท่ากับ 2 นะครับ เราส่งค่ามาถูกต้องนะครับ and act เท่ากับ worker นะครับ ตรงนี้ โอเค act เท่ากับ worker นะครับ เราไปเช็คนะครับว่าทำไมไฟล์นี้ถึงไม่มานะครับ case underscore worker list php นะครับ ไปเช็คที่ index นะครับ ตรงนี้ act เท่ากับ worker นะครับ case นะครับ worker list php นะครับ ก็ถูกนะครับผม เท่ากับ worker นะครับ มันยังไม่มานะครับ แสดงว่าเราต้องทำอะไรผิดแน่นอนเลยครับผม เราไปเช็คดูดีนะครับ case worker list นะครับ ตรงนี้ไฟล์ที่ชื่อว่า case worker list ถูกต้องนะครับ พอเรากด save ไปแล้วนะครับ แล้วก็ index นะครับ act เท่ากับ worker นะครับ case worker list นะครับ W O R K โอเคครับผมลืมนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ผมลืม R นะครับ worker นะครับ ตรงนี้ เรากลับใหม่นะครับ refresh ใหม่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตารางงานนะครับ จะเห็นแบบนี้นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ โอเคครับ ขออภัยด้วยครับ ผมพิมพ์ตกหล่นไป พิมพ์เร็วไปนิดนึงนะครับผม โอเคครับ เมื่อได้มาหน้าตาแบบนี้นะครับ เราไปปรับแต่งต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปที่ไฟล์ case worker list นะครับ ตรงนี้ div col 12 อันนี้ทุกคนลบไปเลยนะครับ div ด้านบนนะครับ ที่เป็นยาวๆนะครับ เหลือแค่ row ไว้ก็พอนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ div ตรงนี้เราก็ลบไปเลยนะครับ เพราะว่าเราลบ div ข้างบนแล้วต้องลบ div ด้านล่างด้วยนะครับ ปิด div นะครับ กด refresh นะครับ โอเค ได้มา 3 บล็อกนะครับ แต่เราจะทำเป็น 4 บล็อกนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ก๊อป div ด้านบนนะครับ จะมีคำว่า div col 12 col sm 4นะครับ จนถึง div ปิดตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ ก๊อปมาวางไว้ด้านล่างนะครับ วางเสร็จแล้วกด refresh นะครับ มันจะตกแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปปรับนะครับ จะเห็นคำว่า col sm เท่ากับ 4 นะครับ ตามหลักแล้ว ถ้า 1 หน้าเท่ากับ row แรกเท่ากับ 12 เราต้องปรับให้เป็น 3 หมดนะครับ เพราะว่าจะรวมกันแล้วได้แถวหนึ่งพอดีนะครับ 3 6 9 แล้วก็ 12 นะครับ เปลี่ยนเป็นเลข 3 หมดนะครับ มันจะมาเรียงแถวเดียวกันนะครับผม โอเค พอเรียงแถวเดียวกันแบบนี้นะครับ ไอ้ส่วนข้างล่างเนี้ยครับ เราจะไปลบออกนะครับผม ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ div ตรงนี้ div post อะไรตรงนี้ครับ ตั้งแต่ head 4 ก็ลบออกไปได้เลย ลบ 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 โอเค อย่าลบ โอเค ผมลบถึงนี้ก่อน เผื่อผมลืม ตรงนี้ div ถึงตรงนี้ลบออก โอเค div ของ 12จะเห็นว่าเราต้องลืมปิด div แน่นอนครับผม มันจะมี div div เกินมาแน่นอน เอาใหม่นะครับผม ด้านบนนี้ div div แล้วก็ div แล้วก็ div ลบออกไปเลย โอเค โลตรงนี้ แล้วก็ ทำไม div ตัวนี้มันเป็นสีเขียว โอเค เดี๋ยวผมลองลบตั้งแต่ row เราเก็บไว้ก่อน col 12 เราเก็บไว้ก่อน ตรงนี้ลบทีละ div ก่อนครับผม โอเค ถึงตรงนี้ กด save นะครับผม เราไปลอง refresh ดูครับ โอเค ก็ถือว่าทำงานได้ปกตินะครับผม แล้วก็ โอเค ตรงข้างในนี้ครับผม เราจะไปสร้าง เราจะไปเอาไฟล์ต้นแบบที่ด้านล่างนะครับ จะชื่อว่า worker นะครับ ตรงนี้นะครับ worker นะครับ จะเห็นคำว่า case underscore list นะครับ ให้ทุกคนนะครับ save as ไปเลยนะครับผม save ไม่ต้อง save as นะครับ ให้ทุกคน copy code นะครับ copy code ทั้งหมดนะครับ จนถึง table นะครับ ไปวางต่อข้างใน col 12 ที่เป็นของที่เราได้จัดไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็วางต่อ กด save นะครับ แล้วก็เราไป refresh ระบบดูนะครับผม โอเค มันจะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามันไม่เต็มนะครับผม โอเคนะครับ สังเกต div ตรงนี้นะครับ ผมขอลบออก อ๋อ เราลืมปิดนะครับ ปิดวงเล็บตรงนี้ โอเค กด refresh นะครับผม ได้มาเต็มแล้วนะครับ ผมว่าแล้วทำไม div อีกตัวเป็นสีเขียว แสดงว่าผมลบเลยนะครับผม โอเค ถ้าได้หน้าตาแบบนี้มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ เราส่งค่าที่เป็น text id เท่ากับ 2 มานะครับผม เราจะเช็คตารางงานของช่างคนนี้นะครับ ว่าช่างคนนี้เขามีงานอะไรที่ค้างอยู่หรือว่าทำอะไรไปเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ พิมพ์ตามผมก็ได้นะครับ ประกาศตัวแปรนะครับผม ประกาศตัวแปร text id เท่ากับตัวแปร get นะครับ get แล้วก็เรารับค่า get มานะครับ ข้างในเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ single quote เป็น text id นะครับ แล้วก็ปิด semicolon คำสั่งด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับคำว่า and status เท่ากับ 2 เราลบออกไปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะให้มาทุกสถานะ โอเคครับผม แล้วก็ ctext id ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็น user id เราให้เปลี่ยนเป็นคำว่า text underscore id นะครับ กด save ไปนะครับ กด save แบบนี้เสร็จแล้วเราไปลอง refresh ระบบดูนะครับผม โอเค จะเห็นว่าช่างคนนี้มีรายการแค่ 2 งานนะครับ ว่ากำลังซ่อมแล้วก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ส่วนปุ่มนี้เราลบออกไปได้เลยนะครับ ทั้งปุ่มทั้งวันที่นะครับ เดี๋ยวผมจะลบวันที่มอบงานกับรับงานนะครับ ลบออกไปเลย แล้วก็ ให้เราไปลบด้านล่างด้วยนะครับ ที่เป็นtd ของ date นะครับ แล้วก็ td ของปุ่มรับงานนะครับ ลบออกไปนะครับ ให้มันเหลือแค่ status name นะครับผม แล้วก็ไป refresh ระบบครับ จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ สถานะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาพาทำเขาหรือว่าทำข้างบนเนี่ยครับ ที่เป็นรอดำเนินการกำลังดำเนินการ แล้วก็ซ่อมแล้ว แล้วก็กำลังซ่อมหรือว่าซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยครับ ให้มันเช็คตามจำนวนของช่างคนนั้นนะครับ ว่ามีกี่ ID หรือว่าสถานะมันอยู่ในขั้นตอนไหนอยู่ จะได้ดูง่ายนะครับผมด้านบนนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับครับ ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแจ้งซ่อม V1 นะครับ ราคา 499 บาท ถ้าใครสนใจนะครับ inbox มาที่เพจสอนเขียนโปรแกรม devtai หรือว่าเข้าไปหน้าเว็บไซต์ผมได้นะครับจะมีปุ่มให้กด message ตรงนี้ได้เลยนะครับผม หรือว่า add ไลน์มาก็ได้ครับผมจะมีไลน์สอบถามตรงนี้ได้นะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ